วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูโกเบล60ครับท่านผู้ชมครับ น้องเล็ก ดู number ครับ ใน number อยู่ไหนครับ น้องอ้วน โอ้นี่
1330
อะไรครับ
1330
1330ตัวนี้เป็นโกเบ รุ่นไหน
รุ่น8
โอ้โหรุ่น 8ด้วยครับท่านผู้ชม
60 รุ่น8
รุ่น8ถือว่ารุ่นใหม่เลยนะ ตัว60ตัวนี้น่าเล่นครับ โอ้ ตัวเดินก็ยังสวยเดี๋ยวดูเอวก่อน เอวสวยกิบครับ ตัว60ตัวนี้ถ้าได้นี่จบเลยนะน้อง ตัวนี้ได้จบเลยนะ
จบครับ
เอาสตาร์ทดูหน่อย อ่ะโอ้โหจบเลยครับ
มันติดได้แบบนี้ต้องหาเขาก่อน
ก็นี่เขาลองแล้วนะ เขาลองเลยแล้วครับ
4,603 ชั่วโมง
เท่าไหร่นะ
4,603 ชั่วโมง
4,000ไหนดูหน่อย
ในคอมพิวเตอร์
อ๋อ สวยตัวนี้สวยเลยนะ สวยครับตัวนี้ หมายเลขเท่าไหร่ครับ
ครับ
อ่านให้พี่ฟังนะมันเป็นเครื่องรุ่นไหนใช้เท่าไหร่กี่ชั่วโมง ใช้เครื่องอะไร น่าจะจบสูงนะครับตัวนี้ ติ๊กไว้ยังปากกาติ๊กยังเอาน้อง ไหนตัวไหน
330
1330โกเบลเป็นโกเบลครับ ตัว SK 60รุ่น8นะครับก็ นี่ครับอัตรา 5% ก็ มีราคาบอกแค่มีบอกแค่นี้ แต่ดูแล้วสวยนะน้องเล็กนะ สวยครับ เปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ยพวกนี้เปลี่ยนใหม่นะเนี่ย สายมันเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับเพราะว่า ดูไปแล้วมันไม่มีรอยซึมแล้วน่าจะเปลี่ยนใหม่แล้ว
นี่
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่แล้ว สภาพ ตัว60เนี่ยโอ้โห1 2 3 4 5 5 ฟัน ทำสีบุงกีใหม่ น้องเล็กผ่านนะเนี่ย SK 60รุ่น 8รุ่น8
ตัวนี้ก็โอเคนะ กำลังพอดี
ไม่ใหญ่ไม่เล็ก
ไม่ใหญ่ไม่เล็กใช่ครับ
ทำได้แล้วมันจบแล้วด้วยเนาะ พูดถึงมันจบได้ไปมันทำได้หลายอย่าง
ใช่ เก็บอะไรให้หมดแล้วเหลือเก็บเราเก็บนิดๆหน่อยๆเนาะ
มันทำได้หลายอย่างนะ
ครับ
มันไม่ได้เล็กเกินไม่ได้ตักดินตักอะไรได้หมดเลยเนี่ย
ใช่ ทั้งตักทั้งกรีดดิน ข้างในก็น่าจะมีระบบ
วิ่ง 4,000 แล้ว
ดันอากาศ
เอด้วยแล้วไม่มีผูกด้วย ตัวนี้สวยถือว่าสวย ตัวสายต้องไปเปลี่ยนใหม่นะมีสายบางตัวต้องเปลี่ยนใหม่ แต่ไม่มีลายเย็กมาครับปกติลายเย็กจะอยู่ตรงนี้เดินต่างหาก คันตัวนี้ สวยครับรหัสอะไรครับ ตรงเล็ก
1330
1330ดูเอครับ เป็นเอของญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเขาจะหนาวก็จะมีเอร้อนกับเอเย็นนะท่านผู้ชม
ฮีตเตอร์
ตัวนี้น้องอ้วนบอกว่ารุ่น8น่าจะจบสูงอยู่นะเนี่ยรุ่น8
มีหลายตัวตัวนี้สวยตัวรุ่น2,000 ชั่วโมงแต่ไม่ work ค่ะ
ตัวนี้น้องเล็กแต้มไว้ยังวงขีดกระบาไว้ ติ๊กดาวไว้ วงกลมเลย แล้วก็พับหน้าไว้ด้วย เราเล็งตัวนี้ไว้ครับ1330ตัวหนึ่ง ราคาน่าจะอยู่สูงครับท่านผู้ชมสวยด้วย
โซ่ไม่ยืด
โซ่ไม่ยืดครับ เขาแต่งใส่โซ่ใหม่ไหม อ่ะอันนี้คันแรกครับ1330ประกอบพุงกี เข้ามาเมื่อ วันที่ 10 เดือน
ที่10 เดือน 7 64
7 นี้ครับท่านผู้ชมเจอกัน
เดือนที่แล้วนะ
คันต่อไปครับเข้ามาเดือนนี้แล้วครับเจอกันคันต่อไปครับคันนี้สวัสดีครับ